สวัสดีค่ะ ชื่อบุภาเวชเจริญนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกนะคะ กลุ่มเรานะคะจะทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาตินะคะ ที่เห็นชุดที่เราใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสีจากใบลิ้นจี่นะคะ ซึ่งจะให้โทนสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะใกล้เคียงกับเปลือกมะพร้าวค่ะ กลุ่มเราจะทำสีธรรมชาติ จากเปลือกมะพร้าวจากใบลิ้นจี่จากใบมะม่วงนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกค่ะ
อย่างใบลิ้นจี่ทำไงคะ
ใบลิ้นจี่ค่ะ คือเราใช้ใบสดค่ะ มาต้มมาดึงสีนะคะ เพื่อที่ว่ามาย้อมสีอะค่ะ ตัวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้ทีมของสวทชนะคะ มาช่วยในเรื่องของการทำกระบวนการให้สีผ้าไม่ตกค่ะ ให้สีติดยึดตีดีขึ้นค่ะ
แล้วคนสนใจซื้อผ้าลิ้นจี่เยอะไหมคะสีย้อม
สนใจค่ะ เรามีหน้าร้านนะคะ อยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาตลาดน้ำอัมพวานะคะ